สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน ขอเสียงกรี๊ดวัยรุ่นหนึ่งที ชาตินี้ขอมีสักครั้งหนึ่งขอแค่มันในหัวใจ คุ้มที่เป็นเด็กระเบิด โลกนี้ขอยืนเพียงชั่วคราววันนี้โลกเป็นของเราขอแค่เป็นเด็กระเบิด ขออีกทีนะมา
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ วัยรุ่นยุค เก้าสิบ ส่งเสียงดังๆหนึ่งที
สวัสดีครับ หลุยส์สกอตครับ
ฮะ
ฮะ
จอนนี่ก็ยังก็ยังเกี่ยวนะหลุยส์สกอตเลยเหรอ
อ๋อเหรอไม่ไม่ไม่แนะนำตัว
พี่เป็นใครดีกว่า
พี่เหรอพี่หล่อขนาดนี้เป็นใครไม่ได้แล้วนอกจากตัวเอง
ดอะไรนะได้ยินโดมปกรณ์ลำป่ะ อ่าก็สวัสดีนะคะ นุ๊กสุทธิดาค่ะ วันนี้ดีใจมากๆนะคะ ได้มาเจอทุกคน
เย้
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่คอนเสิร์ต
อ่ะ
Variety Movie Concert คอนเสิร์ตที่
รวบรวมเพลงในภาพยนตร์ที่ทุกคนคิดถึงกัน
อ่า ใช่
เพลงนี้เป็นเพลงที่ไม่มีใครรู้
ไม่รู้เพราะ
เพราะเพลงนี้เป็นเพลงที่ผมออดิชั่นเข้า อาร์ เอส
โอ้เหรอ ว้าว
ช่วยกันร้องด้วยนะ
ฟังพี่เดฟครับ
อยากค้นความจริงในใจที่เธอคิดอยู่
เสียงปรบมือหน่อยสิ
ฉันเพียงอยากรู้เรื่องราวบางอย่าง จากวันนั้นที่เธอเคยรักกับใครคน เธอถูกผลักดัน ยิ่งใหญ่ ปิดบังไว้ทำไมบอกฉันสักคำบอก ก่อนที่มี น้ำตา เก็บความน้อยใจเดินจากไปแสนไกล แต่คำถามก็ยังคาใจตลอดมา
ขอบคุณครับ
หากเธอรู้ใจหากเธอรู้ตัวเธอจะเข้าใจกันหรือเปล่า แค่อยากรู้รังเกียจกันไหม ขอให้มันอยากเป็นการเหมือนเดิม ที่บอกเธอคำที่ข้างใจต่อให้มันจะไม่มีวันเป็นจริงเลยก็ตาม พร้อมกัน ขอเสียงกรี๊ดให้น้องๆหน่อยครับ นางเอกของผมนะนางเอกของผมนะเนี่ย อย่าจากฉันไป ได้ไหม อย่าปล่อยฉันไว้ให้เดียวดาย ได้โปรดเธอรับฟัง ได้ยินไหมว่าฉันต้องการให้เธอกลับมา ขอบคุณครับ น้องนุ๊กวันนี้ไม่สบายนะครับแต่ก็ พลาดไม่ได้เนาะ
พี่ก็อย่าอย่าลืมนะ ถ้าเกิดนิ่งๆพี่เอามืออังเลยนะ
ครับ โอเคโอเค
เออ
พี่มีประสบการณ์จากพี่โจแล้ว
ถ้าเต้นๆอยู่วูบไปก็ อย่าลืมนะ นี่ก็ใกล้ หวยออกแล้ว จำเป็นต้องบอกอายุไว้ล่วงหน้าไหม เผื่อจะเล่นอายุหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือจะเล่นวันเกิดก็ได้นะคะ เกิดวันที่สิบห้านะคะ เดือนสามนะคะ
เลขเด็ด
โต๊ะที่มีบารมีมากเลย ขอเพลงมา เล่นได้ไหม โลกทั้งใบให้นายคนเดียว เดี๋ยวนะ ถ้าเล่นได้เนี่ย ให้ดูเฉยๆ สองพันหกหก ต่างคนเข้าใจ ต่างเรียนรู้ทุกอย่างสองเราแค่มองสายตาก็พอรู้ใจมีเธอ มีฉัน
ครับผม
ให้เกียรติค่ะ
รู้ไว้ ให้รู้
ว่าโลกทั้ง
ให้รู้ไว้
ว่าโลกทั้งใบ
ให้รู้ไว้
ไม่จบทีละพี่ ให้รู้ไว้ว่าโลกทั้งใบข้อต่อจ้าเอาแหละ ให้รู้ไว้ ว่าโลกทั้งใบ
โลกทั้งใบ
จะเลยนะจะ จะ
ให้เธอ
อ่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่โบทด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่โบท
สวัสดีจ้า
โอ้หล่อเหมือนเดิมเลยเนอะ
มึงจริงใจปะเนี่ย
แหมไอ้ชิบหาย
ด่ากูไอ้สัตว์นะมึงอ่านปากอยู่
ใจเย็นใจเย็นครับพี่ใจเย็น
ผมใจร้อนตรงไหน
โหหน้าตามึงก็น่ากลัวแล้วมึงอย่าทำข่มกูได้ไหมเนี่ย
นี่ผมตอนนี้จ่าสมชายดูดีผมเยอะตอนนี้รู้สึกได้
น่า แล้วก่อนหน้านี้เขาดูดีน้อยกว่าพี่เหรอ
คือเอางี้
หนูต้องการอะไรคะ
โอ้ขอโทษลุงชูวิทย์ด้วยค่ะ ขอโทษขอโทษคุณลุงด้วยนะคะ
ผมอยากบอกทุกคนเลยนะว่าจริงๆแล้วอ่ะผมหลีกเลี่ยง เสื้อเชิ้ตขาวในไทยมาตลอด นี่มองพี่เหมือนชูวิทย์อีกเหรอ
ตอนเนี้ย ถ้าพี่เป็นชูวิทย์นี่เราแคนดิเดตกันแล้วนะว่าใครใครจะไปก่อน
อ่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่โบ๊ทสักครั้งหนึ่งนะฮะ
อ้าวลงเลยเหรอ
ยัง
ถ้าย้อนความทรงจำไปเนี่ยเอ่อพี่โบ๊ทก็จะเล่นหนัง อยู่เรื่องหนึ่ง สติแตก มึงแต่งตัวเป็นคนจีนใช่ไหม
ปล่อยตัวผู้ชายนี้
โอ้เพื่อนกูแต่งตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
จากตอนนั้นถึงตอนนี้อะไรมันกว่ากันคะ
อ่ะ อะไรครับ
ก่อนพี่ร้องพี่ตีมันก่อนได้ไหม
กรุณาคุยกับกูดีๆได้ไหม กูกลัว
พี่ เขาคุยรู้เรื่องก็บุญแล้วนะ
หรอ
เขาคุยรู้เรื่องนี่ก็บุญแล้ว
อ่ะ
ปกติถามอย่างตอบอย่างเลยนะ
ผมขอเสียงคน support ผมบ้างได้ไหมฮะ ก็อาจเป็นเธอที่เข้ามาครอบครอง แต่รักที่จริงใจ ไม่อาจแบ่งเป็นสอง เมื่อมีคนสำรองอีกคน เปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนไปจากความรู้สึก เปลี่ยนความรักที่เธอ มีให้มา ฉันขอเธอ เปลี่ยนแปลงความรักของเธอ เป็นเพื่อนกับพี่ชายก็พอ เก็บเกี่ยวความชื่นช่ำครานี้ เวลาที่มีค่าที่ยิ่งใหญ่ ฉันมอบความรักที่มีให้เธอมากกว่าให้ใคร สิ่งใดดวงใจเพื่อเธอ เธอเลย อธิบาย ยากเกินจะเอ่ยเผยใจออกไป ไว้ในฤดี ความจริงที่มีไว้ให้ เป็นเพียงเพราะรักเธอมากเกินไป รับรู้ไว้ในฤดี เป็นเพียงเพราะรักเธอมากเกินไป ขอบคุณมากครับที่ทนฟัง เส้นทางที่เราจะมุ่งไป เรื่องราวมากมายในชีวิต ฉันกำหนดเองฉันลิขิตงั้นพี่แหละเองเองบนจักรยาน ขอโทษครับแป๊บนึงครับ
อะไรอะไร
ร้องผิดเดี๋ยวร้องให้ใหม่ได้ไหม
โอเค
จักรยานที่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใจทั้งวัน โซ่หลุด ไฟล้อหลุด เขา
จะเปลี่ยนฉันรักการเวลาคงค่าแสนสูง แค่นี้มันเป็นวันทางที่มืดมนอย่างนี้ เป็นเด็กเสเพลที่เพลงของมัน โอกาสไม่มีให้เรา แค่อีกครั้ง ถ้ามีอีกสักครั้ง ถ้ามีโอกาสอยากย้อนเวลาอยากกลับไปจุดนั้น คนที่ดีไม่ยอมเป็นเด็กเส ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยสิ อาจจะมี บางทีฉันดูสับสน มีใครบ้างไหมสักคน ยอมทนรับฟังเรื่องราว รู้บ้างไหม สิบแปดฝนสิบแปดหนาว เราใจ เมื่อฉันก็มี คนในหัวใจ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อะไรนะครับ
บ๊ายบาย
ไม่สบาย ไม่สบาย
พี่มดมีมีแจ็คเก็ตอะไรอีกไหม
มี
อ๋อ
อ๋อใส่ไปเลยดีกว่านี่
ขอขอแจ็คเก็ตหน่อยหันแขนมาเดี๋ยวกูใส่ให้ หันหลังมาดิเออ
โอ้โห
เออ